วันนี้เพนจะพาไปไหนคะ
พาไปห้องเรียน
ไปเลย เข้าไปในห้องเรียนรอคุณครูเลยค่ะ เข้าไปก็มาแล้วไปเลย
พี่มาแล้วบอก
เข้าไปเลย
แม่พี่มาเลยครับ
ไป
น้องเพ้นท์พาเพลิน
ไม่ได้เจอ เพราะว่ามาเจอลอตเต้ที่หนู
วันนี้หมูเตะทิ้งได้ยังเนี่ย 9 10 11มีสมาธิกับตัวเองนะ12 13 14 15 ทำไม่ได้16กางขากางแขน17 18 19 20โอเค ขอทีนึง ข้างนี้ค่ะข้างนี้สกัดดีๆ ข้างนี้ยกมา โอเค
นะเหมือนเดิมเลย